สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกแล้วเด้อ เอามาพอกันอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนทุกคน สวัสดีครับมามามาเข้ามา โอ้แชร์สิบสองแชร์ละสวัสดีครับ สวัสดีครับมามามาเข้ามาพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย สามตัวนะครับวันนี้มีสามตัวมาเล่าให้ฟังมีสามตัวมาบอกกันด้วยนะครับใครที่ ยังไม่ได้สองตัวเลยนะครับก็ ก็ไม่เป็นไร <laughs> แปลว่าอย่าง สวัสดีครับ อืม มามามา โอ้สี่ร้อยคนแล้วมาทุกคนช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับของเอ่อของปอนะครับ คุณเด น้องปองงวดนี้ เข้าปังปังแน่เด้อค่ะ อ๋อไม่มีไปหาหมอเลยค่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยี่สิบแชร์แล้วค่ะอ่ะช่วยกันแชร์ด้วยนะครับกดแชร์คนละหนึ่งแชร์พอนะไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่แชร์ลงเฟซพอไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยวเอากระดิ่งมาก่อน เออ เมื่อคืนเลขฝันนะครับเลขฝันปอนะครับหนึ่งตัวคือห้าสี่นะครับคือเลขห้าสี่ทุกคนซื้อเลขตัวใดแน่พี่น้อง พี่น้องซื้อเลขตัวใดแน่ นะครับสามตัวปอให้วันนี้นะครับทั้งในกลุ่มหน้าเพจ นะครับเพจปอไลฟ์สดเอ่อเพจปอไลฟ์สดได้แค่อย่างเดียวเอ่อกดแชร์ให้ปอหน่อยนะครับกดแชร์ให้ปอหน่อย นะของปอจะไลฟ์สดได้แค่อย่างเดียวมันจะลงโพสต์ไม่ได้นะครับพอดีมันโดนบล็อกโพสต์นะครับผมสวัสดีครับ อืม เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้นะครับวันจันทร์จะให้ใส่สีอะไรวันอังคารวันอังคารพะนะวันอังคารจะใส่สีอะไรวันพุธจะใส่สีอะไรนะครับแล้วก็วันพฤหัสจะใส่สีอะไรวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับจะใส่สีอะไรเดี๋ยวปอแจ้งนะครับเอ่อใครที่ใส่ยูนิฟอร์มของ เอ่อเขาเรียกว่าโรงงานนะเนาะเขาเรียกว่าโรงงานนะครับใส่ใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงงานก็ใส่ทับเด้อ อืม อ๋อคำไพสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยช่วยกันกดแชร์ให้ปอหน่อยนะกดแชร์ให้ปอหน่อยเด้อ เจ็ดร้อยคนละค่ะครับอยากได้สักพันคนนะครับ อืม กินน้ำแดงละล่าสุด อืมสามตัว สิบแปดหกสี่หกเจ็ดหกสี่อืม อ่ะ เร็ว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 ปรอคนอยู่ สวัสดีครับห้าแปดหนึ่งสองหกแปดหกแปดมาแต่ไหนทุกคนดังมากเลย อืม สามตัวรัฐบาลปอให้พร้อมกันนะสองตัว ปอแค่ปอให้แค่สี่หางนะสองตัวปอให้แค่สี่หางส่วน ส่วนเลขสามตัวปอให้หางเดียว นะครับให้หางเดียวพอนะครับปอแทงไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้แทงในเว็บ อืมช่วยกันแชร์หน่อยเด้อทุกคนขอร้องล่ะนะครับของปอเพจของปอมันโพสไม่ได้ ถ้ามันถูกมานะครับถ้ามันถูกมาเดี๋ยวก็ว่าปอไม่ให้ปอมาให้หลังหวยออกปอมาให้นู่นนี่นั่นอีกนะครับช่วยกันแชร์หน่อยปอขอแค่คนละแชร์พอไม่ต้องแชร์เยอะนะครับลงหน้าเฟซตัวเองพอนะครับ อืม ฝันเห็นเลขศูนย์ห้าศูนย์ใช่ไหมเออสามตัวเดี๋ยวปอจะเขียนให้แล้วก็มีหางเดียวนะครับหางเอ่อสามตัวมีแค่หางเดียวนะครับไม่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 ได้เอาหลายหางส่วนในกลุ่ม นะครับส่วนในกลุ่ม ในในกลุ่มอ่ะปอเน้นสองตัวให้สองหางปอปอให้สี่หางนะครับอืม หนึ่งพันแล้วอืมเย่เย่นะครับแชร์ให้ด้วยนะเออแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ให้ด้วยใจเย็นๆนะครับไม่รีบไม่รีบไม่รีบนะครับปอมาบอกแป๊บเดียวนะครับไม่ไม่ถึงสองชั่วโมงหรอกนะทุกคน แป๊บเดียวมึงตีนี่ปสิวาพี่น้องอืม เจ้าของซื้อเลขตัวใดตาหักอีกแล้วเป็นบอสสวัสดีครับเห็นปออยู่นะปออาจจะไม่ได้สาดไฟเยอะนะครับ อืม ใจเย็นๆใจเย็นๆช่วยกันแชร์คนละหนึ่งแชร์นะเอาทักเพื่อนบอกเพื่อนๆเอาบอกเพื่อนๆให้มาดูปอก็ได้นะครับในอ่าไม่ค่อยเห็นหน้าเลยค่ะน้องปออ๋อไม่ค่อยเห็นหน้าปอเหรอ อืมสวัสดีครับเย่เย่ อ่ะมามามา รอคนอยู่ถาคนอยู่นะครับพี่น้องผู้อ่ารอรอเลยนะแป๊บเดียวปอไม่ปอไม่ไลฟ์สดนานนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกนะครับเดี๋ยวปอก็จะ go to sleep แล้วพันนี้นะครับไป ไปคุมนะครับไปคุมช่างนะครับวันนี้ไปคุมช่าง นะครับวันนี้ไปคุมช่างปอก็เลยเหนื่อยนะครับปอต้องขอโทษด้วยนะอาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างอาจจะมีกึกกึกกักกักบ้างนะครับทุกคนเลขอะไรลูกเดี๋ยวปอจะให้ เออ โอ้ยร้อนทุกคน จ้าเออขอโทษเด้ออ่ะเดี๋ยวปอบอกก่อน ปอบอกสำหรับคนที่วันพุธวันพุธนะวันพุธนะครับพรุ่งนี้ วันพุธพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์ โอ้ยคือบอกแห้งแท้ วันจันทร์ให้ใส่สีฟ้า วันอังคารให้ใส่สีม่วงคนที่เกิดวันจันทร์ให้ใส่สีฟ้า วันอังคารให้ใส่สีม่วง วันพุธให้ใส่สีแดง วันพฤหัสให้ใส่สีเทา วันศุกร์ให้ใส่สีน้ำเงิน วันเสาร์ให้ใส่สีเขียว วันอาทิตย์ให้ใส่สีขาว <laughs> อยู่ข้างนอกห้องรับแขกของปอจะไม่มีแอร์นะครับมีแต่ในห้องนอน <laughs> เอออ่ะจดกันแล้วนะจดกันหรือยัง คนที่เกิดพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันที่สิบหก ธันวาสองห้าหกสามคนที่เกิดวันจันทร์ให้ใส่สีฟ้า คนที่เกิดวันอังคารให้ใส่สีม่วง คนที่เกิดวันพุธให้ใส่สีแดง คนที่เกิดวันพฤหัสให้ใส่สีเทาพรุ่งนี้นะคนที่เกิดวันพฤหัสต้องใส่สีเทานะพรุ่งนี้ปอต้องใส่สีเทาเพราะว่าปอเกิดวันพฤหัส เอ่อวันศุกร์ต้องใส่สีน้ำเงิน พรุ่งนี้แม่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ วันเสาร์ให้ใส่สีเขียว วันอาทิตย์ ให้ใส่สีขาว น้องปอขึ้นอ่ะโอ้หน้าไม่ใสครับหน้าไม่ใสปอมีรอยด่างดำเยอะรับทราบเสาร์สีเขียวนะ อาทิตย์สีขาว ชัดแล้วเนาะ เออ ขอคนแชร์อีกหน่อยพี่น้อง ศุกร์ใส่สีน้ำเงินใคร ใครที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงงานนะให้ใส่สีนั้นๆทับนะครับให้ใส่สีที่ปอแจ้งทับก่อนแล้วค่อยใส่ยูนิฟอร์มทับเด้อ อืมวันอาทิตย์สีขาวนะวันอาทิตย์นะเป็น มันแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ ให้ทุกคนอาบน้ำ แต่งตัวอาบน้ำนะ ถ้าใครไม่อาบนะอาบน้ำด้วยนะพรุ่งนี้ให้อาบน้ำนะครับอันนี้อันนี้จะเป็นเคล็ดลับส่วนตัวของปอนะครับมันจะไม่ได้ถูกทุกงวดหรอกแต่มันก็ถูกเกือบทุกบ่เป็นเกือบทุกงวดหรอกมันก็ถูกบ่อยนะครับถ้าบอกว่าเกือบทุกงวด เกือบทุกงวดมันจะเวอร์ไปเอาตามหลักความเป็นจริงนะครับอืมเอาตามหลักความเป็นจริง สีอื่นในบอบอครับไปยืมมาเลยไปยืมมาใส่เสื้อผ้านะครับที่จะต้องใส่พรุ่งนี้ ให้ซัก ถ้าไม่ซักห้ามใส่เช่นกางเกงห้ามใส่ตัวเดิมที่ยังไม่ซัก เสื้อ ใส่ตัวเดิมเออโอ้เสื้อให้ใส่ตัวที่ซักห้ามใส่ตัวเดิม ให้อาบน้ำ แต่งตัวพรุ่งนี้ ทำทำร่างกายให้มันสะอาดมันจะได้แบบว่าจังไดวะเขาเอิญบามันจะได้ดี นะครับปอจะบ่เบาเบอร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับปอจะบ่เบาเกินความเป็นจริงไปเนาะนะครับอาบน้ำแต่งตัวทำให้ตัวสะอาดนะครับจะได้รับทรัพย์ เออตามค่ะจะได้รับทรัพย์เด้อ สีที่ห้ามใส่ไหมบอบอต้องเอาสีที่ห้าม เอาสีที่เฮาสีใส่มืออื่นบอต้องห้ามสีเอาตามนี้พอนะพรุ่งนี้เราเจอกันปอเนี่ยจะต้องใส่สีเทา <laughs> ตามลองลองทำดูนะไม่เชื่อก็ลองทำดูสักนิดสักหน่อยไม่เสียหายหรอกมันไม่ตายหรอก เออ สีวันศุกร์นะครับใส่สีน้ำเงิน อืมวันศุกร์ใส่สีน้ำเงินนะ ฟ้าใช่ไหมอืม วันจันทร์สีฟ้าวันอังคารสีม่วงวันพุธสีแดงวันพฤหัสสีเทา วันศุกร์สีน้ำเงินวันเสาร์สีเขียววันอาทิตย์สีขาว อืมจำเอาเด้อจำเอาเขียนมาให้แล้วนะครับอ่ะจบแล้ว <laughs> พับ ขอคน สองพัน คนนะเดี๋ยวจะบอกเลขแล้ว นะครับ ทำตามแน่นอนลองทำตามดูนะแต่งตัวสวยๆอาบน้ำด้วยนะไม่ใช่แปรงฟันอย่างเดียวล้างหน้าอย่างเดียวสระหัวอย่างเดียวนะนะครับลองอาบน้ำทำตัวให้สะอาดรับทรัพย์ตอนเย็น เออ จะ สองพัน แล้วค่ะใจเย็นๆบ่โดนปอไลฟ์สดไม่นานใจเย็นๆไม่ไม่นานหรอกครับพี่ใจเย็นๆโอ้ยเนาะ อืมเขาใส่สีเทาเด้อมืออื่นคนที่เกิดวันพฤหัสใส่สีเทานะ รวมใจกันสีเทา <laughs> แชร์ให้ด้วยหนึ่งแชร์นะครับพอดีเพจปอนะครับมันโพสต์ไม่ได้นะครับ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
คนช่วยกันแชร์คนละหนึ่งแชร์พอนะครับลงหน้าเฟซตัวเองนะครับปอขอนะครับคนละหนึ่งแชร์พอนะครับขอพรุ่งนี้ให้รวยๆด้วยกันนะครับ อืมสามตัวปอแทงไปแล้วนะครับในเว็บนะครับ ถามว่ามั่นใจไหมก็สามตัวมันมีโอกาสที่จะเข้าน้อยมากแต่ปอชอบเลขนี้มากนะครับก็เลยแทงไปแล้วถ้าแทงถ้าถูกพรุ่งนี้นะครับ จะได้หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นบาทนะครับ เออ สีน้ำเงินกลมเหรอเอาเอาเป็นสีน้ำเงินได้ไหมสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแบบเลิศๆเลย เออช่วยกันกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ให้ปอหน่อยนะทุกคนปอขอร้องล่ะนะครับให้มันถึงสอง สองพันคนให้มันเร็วๆนะครับปอขอนะทุกคนนะครับถือว่าถือว่าขอนะครับซอยกันแซ่แนงกันยังดีนะครับเพราะว่าเอ่อเพจปอมัน เพจปอมันอันนั้นพี่น้องเพจปอมันถือการปิดการมองเห็นนะครับ เออขอคนแชร์ด้วยเด้อ อืมวันพฤหัสปอก็วันพฤหัสด้วยกัน อืม สำหรับเลขนะครับ เอาขอ สองพัน อีกร้อยกว่าคนอีกร้อยกว่าคน อีกร้อยกว่าคนเด้อ วันนี้เดี๋ยวปอเขียนสามตัวแล้วก็จะบอกพร้อมๆกัน อืม อ่ะ ลอตเตอรี่ปอซื้อใบเดียว แม่มีทุกสีจานดีมากดีมากครับมีทุกสีดีมาก ขอคนแชร์นะคนละหนึ่งแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองก็พอนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มนะนะครับปอขอนะครับทุกคนด้วยเอ่อให้ความร่วมมือด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับปอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับอ่ะเลขสองตัว พิมพ์ขึ้นมาก็ได้นะครับพิมพ์ขึ้นมาก็ได้เด้อ เลขสองตัว เด่นแปดนะครับเด่นแปดซื้อบนล่าง ไม่เคยดูเลยเอ้าไม่เคยดูปอเหรอซื้อบนล่างแปดฟันปอฟันแค่แปดอย่างเดียว นะครับมันไม่มีตัวรองหรือไม่มีอะไรนะ ปอให้แค่แปดอย่างเดียว นะครับฟังนะปอให้แค่แปดตัวเดียว นะครับให้เล่นบนล่าง เออให้เล่นบนล่างงวดนี้ปอมั่นใจที่แปดมาก นะครับ ใครอยาก อ่ะกดหนึ่งมานะกดหนึ่งมานะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เด้อเดี๋ยวปอจะเอาเดี๋ยวปอจะเอาลิงก์ให้เข้าบางคนก็เข้าบางคนก็ยังไม่ถึง สองพัน เลยอ่ะทุกคนกดแชร์ให้หน่อย กดแชร์ยากยากพี่น้อง กดแชร์ยากมาก เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะแป๊บนึง เอาล่าสุด <laughs> ผมสวยใช่ไหม เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะทุกคน สามตัวปอจะให้หลังจากนี้นะ ชัดไหม อ่ะแคป แคปหน้าจอ เออ แคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอเด้อใครไม่แคปเสียใจด้วย อืม ไปแจ้งแอดมินเลยนะคะไปแจ้งแอดมินเลย เจ็ดแปดอั้นหรอซื้อแปดหนึ่ง พี่ปอวันพุธใส่เสื้อสีอะไรคะเดี๋ยวปอดูให้นะปอพับแล้วเมื่อกี้นี้ อืม ซื้อหลายอะไรกับเบิร์ดหลายศูนย์ แปดหนึ่งปอปอจะเน้นปอจะซื้อแปดหนึ่งมาก แปดหนึ่ง พรุ่งนี้เน้นแปดนะ เก้าแปดอั้น ก็ซื้อเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าหนึ่ง อ่าชัดแจ๋วชัดแล้วนะให้แค่นี้แหละเด่นแปดบนล่าง เพราะว่าต้องถือแล้ววะ สี่แปด อ่าสามตัวพร้อมหรือยัง พอเลยเด้อพอเลยเด้อ ถ้าเข่ามาใหม่ ถ้าเข่ามาใหม่แจ้งปอน้ำเด้อเลขตรงใจไหม สามตัวนี่ทุกคนสิแบบบากระเป๋าเงินสิแบบพึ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 บพูดแล้ว ว้ายถ้าเห็นสามตัวนี่ กระเป๋าเงินนี่ เคแบงค์นี่ดังพูดแล้ว เนาะ สวยค่ะสวยไหม ปอจะซื้อแปดหนึ่งพอนะครับจะไม่ซื้อเลขเยอะหรอกงวดที่แล้วไง เล่นแปดห้าหนักเลยน้องปอใช่ไหมเออ สามตัวมาแล้วนะครับสามตัวมาแล้ว รัฐบาลสามตัวงวดวันที่สิบหก ธันวาสองห้าหกสามคุณปอแถวบ้านอั้นอืมก็ซื้อแปดหนึ่งกับเจ็ดแปดก็พอนะ เอออันไหนที่อั้นเราก็ไม่ต้องซื้อหรอก นะครับถ้ามันออกก็ถือว่าไม่ได้เป็นดวงเรานะทุกคนสามตัว เอออันก็ซื้อเฮ้าห้าบาทสิบบาทเท่ากับซื้อขอแต่ว่าถือ <laughs> ไม่ต้องซื้อเลขหลายตัวเด้อทุกคนนะ อย่าซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อเลขซุมือนี่มันเล่นยาก อืม เออปอลืมถาม ปอลืมถาม ฟังให้ดี ใครอยาก <laughs> ใครอยากได้สองตัวบนล่าง ใครอยากได้สองตัวบนล่าง ถูก มาแล้ว พันกว่างวด ใครอยากได้ถูกมาแล้วพันกว่างวด เข้าบนล่างตลอด ผู้ใดอยากได้ กดเลขห้าขึ้นมา <laughs> กดเลขห้าขึ้นมาเดี๋ยวปอเอาให้แคปหน้าจอ เข้ามาแล้วพันกว่างวดแล้วเข้าบนล่างด้วย ใครอยากได้ ปอว่ากดอย่างก่อบางหัน เดี๋ยวปอจะเอาให้แคปหน้าจอเอา เดี๋ยวปอจะเอาให้แคปหน้าจอ ปอลืมบอกทุกคน โอ๊ยอย่าเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากได้จริงเหรอใช่จริงๆเข้าบนล่างทุกงวด กดห้า เข้าบนล่างทุกงวดกดแชร์ให้ด้วย หน้าตามันใจแห้ง เข้าบนล่างทุกงวดใครไม่แชร์ ถือว่า บ่มีวาสนา เบื้องหน้าตา ไผ่บ่แช่ถือว่าบ่มีวาสนาเข้าบนล่างตลอดเข้าทุกงวด ก่อนที่จะไปเอาเลขสามตัว มั่นใจ ถ้าไม่ถูกอุ๊ยปอคือบอกแห้งแท้ถ้าไม่ถูก มาเอาเงินคืนที่ปอ ซื้อเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ ซื้อห้าพัน มาเอาเงินคืน ซื้อหนึ่งหมื่น มาเอาเงินคืน ช่วยกันค่ะ เดี๋ยวปอเซียวให้เดี๋ยวปอขอเวลาแป๊บเดียวไม่นาน กดเลขห้า ได้ยินเสียงบอวังหัน กดเลขห้ามา ใครไม่ถูก ใครไม่ถูก มาเอาเงินคืน กดแชร์ด้วย <laughs> ก่อนจะไปเลขสามตัวนะ แชร์ด้วยนะไม่แชร์ถือว่าบ่มีวาสนา เออปอจริงจังแห้ง เตรียมตัวแคปหน้าจอ ใครไม่แคปถือว่าไม่มีวาสนานะ จริง จริงๆ ถือบนล่างตลอดถือเข่าทุกงวด อีหลี ปอบอกเลย ถ้าบอกเข่า ตบ จริงๆ ถ้าไม่เข้าให้ตบ บอแซ่แมนบอ บอพากันแซ่แมนบอได้ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอนะพรุ่งนี้รวย ก่อนจะไปเลขสามตัว เอาแคปหน้าจอเข้าบนล่าง แคปหน้าจอจ้า บอลไหล <laughs> บอลไหลแคปหน้าจอเดี๋ยวนี้ พี่กลัวมาซะ บอลไหลแคปหน้าจอเดี๋ยวนี้ เข้าบนร่างจ้ะไม่เข้าให้ตบค่ะ ไม่เข้าให้ตบ เอาสิ ไม่เข้าให้ตบ เอาสิ <laughs> พี่น้องถือตัว เอา บ่เข่า บ่เข่าได้จังได ศูนย์ศูนย์หอดเก้าเก้าบ่เข่าได้จังได บ่หลายไผว่าหลายตี <laughs> ใครอยากเข้ากลุ่มเด้อ <laughs> สั่งคนถือตัว อ่ะสามตัวรัฐบาล <laughs> สุดยอด เจ้านี่แม่น จริงด้วยสันอ่ะแคปหน้าจอนะรอเล่นนะทุกคนขำๆ <laughs> ไม่ถูกก็บ้าแล้ววสัน อ่าสามตัวรัฐบาลงวดนี้ สี่ห้าศูนย์ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนล้อเล่นนะขำๆทุกคนไม่ซีเรียส เฮ้ยบ่ถือไก่มันลูบไปล่ะ ลอยก็ตู่ฝุ่น เอาพี่น้องสามตัว <laughs> ตั้งใจอย่างคักว่าสัน อ้ายสร้างคนถือตัวเด้ <laughs> ตลกแล้วน้องปอมาถูกตัวเข้าบนล่างเลยนะทุกคนไม่สนใจหรอ หือว่าสัน <laughs> นี่นะ หลอกย้ายคักแท้ว่าสันเด้เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย มีทุกตัวเลยว่าสันอืม ถือใจคักเลขตัวนี้ไหม อ่านะครับ สี่ห้าศูนย์ปอแทงไปแล้วนะ เออ สนุกเลยค่ะน้องปอห้าศูนย์อั้นก็ซื้อ ก็ซื้อเลขสามตัวเอานะสี่ห้าศูนย์ยังไม่อั้น น้องปอเล่นเอง นะ น้องปอ <laughs> หัวเองเล่นเองพี่น้อง ห้าศูนย์อั้นไหมอั้นก็ซื้อสี่ศูนย์ก็ได้สี่ห้าก็ได้มันตรงกับเลขฝันปอพอดีสี่ห้านะครับ ใช่ไหมสี่ศูนย์อั้นไหม น้องปออารมณ์ขันจังละสันนี้คุณว่าแชร์ให้ด้วยนะชอบเวลาน้องปอเบาอืม สี่ห้าศูนย์เด้อ ค่ะค่ะวสัน ขอไม่วสันขอเลขใดบนล่างบอก เข้าบนล่างเหรอ อ๋อศูนย์ห้าศูนย์อัน อ่ะ ใครจะเอาบนล่าง ใครจะเอาเลขบนล่างอีกบอกมา ใครจะเอาเลขบนล่างอีกบอกปอมาเลย เออ ถ้าห้าศูนย์ถ้าของปอของปอไม่ซื้อเลขห้าศูนย์เลยนะเพราะเลขห้าศูนย์มันอั้น เออ เออ ซื้อแค่นี้พอไม่ต้องซื้อเยอะนะครับเอ่อรัฐบาลสามตัวก็มีหางเดียวนะส่วนรัฐบาลสองตัวจะมีสี่หางนะครับจะมีสี่หางจะมีสี่หางนะมีหนึ่งแปดมีเก้าแปดโอ้ยมีหนึ่งแปดพะนะ มีแปดหนึ่ง มีแปดเก้าชอบนางเอ้ยชอบใช่ไหมเดี๋ยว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  เออขอบนล่างค่ะสัน แปดหนึ่งแปดเก้าแปดเจ็ดแปดห้า นะ เอาเลขบนล่างค่ะว่าสันยังมีคนอยากได้อยู่บอกพี่น้องเลขบนล่างนี่ เออถ้าห้าศูนย์อันก็เล่นสามตัวเอา สี่ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งใช่ไหม อืมโชคละขอบขอบคุณนะครับสำหรับแรงแชร์ด้วยนะ หลอกระวังเด้อวสันเด้อคนว่า อะไรนะน้องปอเพิ่มแต้มน้ำเด้อวสันอืมอันไหนหมายถึงเลขฝันเหรอ ผมฝันว่ามีคนเอาเงินให้ห้าร้อย ให้ไม่ ลองซื้อดูนะลองซื้อดู ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดอืม เออปอน่ะปอว่าปอซื้อเลขสามตัวแล้วก็ซื้อเลข ปอซื้อเลขสามตัวแล้วก็ซื้อเลขแปดหนึ่งนั่นแหละ แคปหน่อยค่ะสองตัวอ่ะแคปหน่อยนะ อารมณ์ดีขนาดว่าสั้นงวดนี้เด่นแปดนะครับถ้าไม่มีแปดก็เตรียมตัวซื้อมาม่าซื้อไข่มาตุนไว้ด้วยนะครับผม อืม ขำจนตาแตกว่ะเตีย อืม ปอเหนื่อยด้วยแหละอืมเหนื่อยก็อยาก entertain คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับอืมขำๆพี่น้อง เออเบิร์ดละละบ่มีหยังแล้วนะครับมาบอกกันซ้ำนี่ล่ะใครอยากเข้ากลุ่มเด้อคลิกเข้าไปพี่น้องไปอยู่น้ำกันแตกส่วนส่วนน้ำกันอยู่ในกลุ่มพุ่นละสีเข่าสิบห้าสิบ สีเข่าสิบสี่สิบห้ากลุ่มแล้วล่ะ นะครับ ไปพี่น้องจักทุ่มแล้ว สี่สิบเอ็ดแล้วบอไลฟ์สดแค่ สี่สิบนาที นะครับไม่เยอะ พรุ่งนี้เรามาไลฟ์สด เอ่ออันนั้นหวยกันเด้อ ตามนี้นะ อืมไปปอไม่ได้โพสต์นะทุกคนปอไม่ได้โพสต์เด้อเพราะว่ามันโพสต์มันไม่เห็น โพสต์ไม่ได้ นะ อ่ะเดี๋ยวปอจะอวยพรให้ทุกคนนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆถูกหวยทุกคนนะครับเอ่อใครที่ยังไม่มีโชคมีลาภก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับขอให้ได้เงิน เอ่ ขึ้นขอให้ได้เงินปีไปกินปีใหม่เยอะๆนะครับขอให้ได้เงินไปกินปีใหม่เยอะๆนะครับขอให้หมดหนี้หมดสิน <laughs> อยากให้น้องปอกินเออปอกินเนาะกินโอ้ยดังแห้งมาตื่นเบิด ขอให้รวยๆนะครับขอให้สมหวังปรารถนาทุกคนนะครับมืออื่นซื้อตัวได้ก็ขอให้ถือเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมือแรงก็ขอให้ฝันดีๆนะครับฝันให้เห็นหกโตพุ่นละเด้อพรุ่งนี้ไปแล้วนะนะครับ โชคขอให้โชคดีทุกคนวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ